บ้านบึงสานเทิงนี่ก็เป็นบ้านชนเผ่าลาวเนาะ ส่วนนี้เพิ่นปรับหน้าดินสำเร็จเรียบร้อยเนาะ ไปเข้าบ้านม่วงไข่เนาะไป
อยู่คนเดียวมาโดยตลอด บ่มีผัวกอดโสดจนฮอดหลักสามหลักสี่ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว หัวใจเปี่ยวหาคู่บ่มีผัวเก่าทิ่มเฮาหลายปี เพิ่นไปมีเมียใหม่แต่โดน เว้า สู่ฟังอดีตหักน้อง เป็นสาวมือสองมีลูกติดอยู่นำหนึ่งคน คิดหลายอยู่เด้คันบุฟเฟ่ถึงพาบันดล หอบผัวใหม่มาให้อีกคน สิเริ่มต้นฮักกับคนใหม่ สิเอาผัวใหม่ กะยานเขาบ่ฮักลูกเขา ย่านเพิ่นตีลูกผัวเก่า หับคำเว้า ทนเจ็บบ่ได้ ผู้สาวลูกติด คิดหลายคันสิเอาผัวใหม่ ย่านพ่อเลี้ยงหากบ่จริงใจ น้องจึงได้ของสดมาโดน อยู่คนเดียวมาโดยตลอด อยากมีผัวกอด แต่คิดฮอดใจลูกของโต
ฮอดในบ้านแล้วพี่น้อง บ้านบึงสานเทิง บรรยากาศคอยแรงเนาะ พี่น้องเฮาเพิ่นกำลังไล่งัวไล่ควายกับข้อกับแรงเนาะ วิถีชีวิต แบบชนบท งัวหลายขนาด ส่วนหลายเพิ่นก็สิเลี้ยงแต่งัวเขตนี้ ควายนี่บ่ค่อยเห็นมีอยู่หากบ่หลายเนาะ จะเลี้ยงงัวเป็นหลัก
ไม่ กะยานเขาบ่ฮักลูกเขา ย่านเพิ่น
ถือว่าเป็นบ้านใหญ่หลายห้อยหลังคาเฮือน บึงสานเทิงนี่
บ่ได้
เป็นบ้านใหญ่อีหลีได้
เจ้า คิด
ก็อยู่บ่ไกลจากตัวเมืองหนองบก
ไม่
ประมาณ สี่ห้า กิโลเมตรเนาะ
บ่เลี้ยงหากบ่จริงใจ
ตอนนี้เป็นบรรยากาศยามแลงเด้อพี่น้องประมาณสี่โมงครึ่งห้าโมงยัง บ้านบึงสานเทิงนี่ก็เป็นบ้านชนเผ่าลาวเนาะ นับถือศาสนาพุทธ ข้างหน้ามีรถดำ เพิ่นกำลังปรับปรุงถนนหนทางเนาะ เพิ่นเริ่มเฮ็ดมาแต่ทางเลขที่สิบเอ็ดทางใหญ่เนาะ ตามบ่าวสอนสอบถามเบิ่งในเพิ่นสิเฮ็ดไปฮอดบ้านม่วงไข่เนาะ
ลูกยิงตน นี่คือเหตุผล ผู้หญิง
ก็บ่ฮู้ว่าบริษัททางใดมาเฮ็ดเนาะ อาจจะเป็นมาแต่นครหลวงบ่หรือว่าทางแขวงคำม่วนเนาะ อาจจะเป็นโครงการของรัฐบาล รถแก่ฟืนพี่น้อง เก็บเกี่ยวข้าวหน้าปีแล้วก็สิไปหาลัวหาฟืนอยู่ถ้ำเนาะ เอามาไว้ดัง ภายในบ้านเพิ่นก็มีร้านค้า ร้านขายเครื่องย่อย เป็นบ้านที่น่าอยู่เนาะบ้านบึงสานเทิง ผู้สาวก็งามเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ อันนี้เป็นใจกลางบ้านของเพิ่นเด้อพี่น้อง เฮือนซานบ้านซองก็มีแต่เฮือนหลังใหญ่ๆเฮือนไม้เฮือนก่อเนาะ วัวควาย วัวนะบ่แม่นบ่แม่นควายเว้าผิดพี่น้องเอ้ย มาสอนสิลัดไปบ้านม่วงไข่เนาะ พาพี่น้องไปทางบ้านม่วงไข่ลัดออกทางบ้านดอนเขียว อันนี้เพิ่นรดน้ำ เนาะเพราะว่าที่พูนมันง่าย บริษัทขัวทางนี่แหละเพิ่นรดน้ำให้ น่าจะบ่ได้ปูยางพี่น้องเพิ่นปรับดิน ปรับเฮ็ดทางแดงธรรมดา คันเพิ่นเฮ็ดแล้วนี่พี่น้องชาวบ้านม่วงไข่เข้าไปในเมืองไปหนองบกนี่ใกล้ขนาดไหนมันสิใกล้กว่าโค้งไปทางดอนเขียวระยะทางมันใกล้นะอันนี้เป็นทางบ้านของบึงสานท่าบึงสานเทิงเนาะพี่น้องเฮือนซานบ้านซองเพิ่นก็เริ่มขยายออกมานอกหลายพอสมควรเนาะแต่ส่วนหลายก็สิเป็นหัวเป็นสวนของพี่น้องชาวบ้านเนาะเพิ่นปลูกสาลีปลูกหมากเพชรหมากเขือผักกาดผักสลัดหมากกล้วยจากทำอีที่ว่ามาอยู่ให้อยู่นาเนาะมาปลูกเถียงน้อยธรรมดาก็กลายเป็นเฮือนเป็นซานเพิ่นขยายเฮือนซานบ้านซองเกือบฮอดบ้านม่วงไข่แล้วตอนนี้นี่สวนสาลีกำลังงามเลยน้ำในบ่อึดบ่ยากพี่น้องเพราะว่าอยู่ใกล้น้ำของเจาะน้ำนี่ก็เจาะแป๊บเดียวก็ได้แล้วเจาะบ่เลิกก็ได้ประมาณสามสิบเมตรก็มีน้ำแล้วเนาะพี่น้องชาวบ้านเขตนี้ส่วนหลายเพิ่นก็สิเฮ็ดกสิกรรมคือแบบนี้แหละเนาะก็มีวัยรุ่นวัยหนุ่มจำนวนหนึ่งที่เข้าไปเฮ็ดเวียกอยู่ในเมืองหรือว่าข้ามไปทำงานอยู่ประเทศเพื่อนบ้านแต่ถ้าอยู่ประเทศเฮาถ้าเฮาดุมันขยันเพียรเนาะมีดินมีดอนจักหน่อยเนี่ยก็สบายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะปลูกพืชผักขายก็ได้เงินคือกันเพราะว่ามีตลาดรองรับมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อทุกแรงมันกำลังขนดินมาถมเนาะพี่น้องเลยกำลังจะปรับดินปรับหน้าทางผักแล้วบัดนี้พี่น้องเลยจะได้ทางงามทางดีเนาะพี่น้องชาวบ้านบึงสานเทิงกับบ้านม่วงไข่หรือว่าบ้านอื่นๆเนาะส่วนนี้เพิ่นปรับหน้าดินสำเร็จเรียบร้อยเนาะใกล้สิฮอดบ้านม่วงไข่แล้ว ขยายทางกว้างกว่าเก่าเนาะพี่น้อง โอ้พี่น้องเขตนี้เพิ่นปลูกปลูกยาสูบพร้อมนี่ ปลูกใบยาสูบพี่น้อง ส่งเข้าโรงงานเนาะน่าจะเป็นโรงงานอยู่ทางนครหลวงเวียงจันทน์พุ่นละ เพิ่นปลูกหลายอย่างเนาะ หมักแตงหมักถั่วผักยาว หมักเล่นก็มีเนาะ ถือว่าสุดยอดอีหลีเนาะ ถือว่าอยู่ตลาดใหญ่ในเมืองท่าแขกส่วนหนึ่งก็ นำเข้าจากเมืองหนองบกนี่แหละพี่น้องเอ้ยส่วนหนึ่งก็มาจากภาคใต้ มาจากเมืองปากซองแขวงจำปาสักพุ่นละ พืชผักเนาะหมากเพชรหมากเล่นหมากเขือ สิฮอดบ้านม่วงไข่แล้วนี่ ฮอดบ้านม่วงไข่แล้วพี่น้อง บ้านม่วงไข่ก็เป็นบ้านหนึ่งเนาะบ้านใหญ่อยู่ในเมืองหนองบก ติดกับบ้านดอนเขียวติดกับบ้านหนองสะพังติดกับบึงสานเทิง เพิ่นเฮ็ดเป็นจุดเป็นจุดเนาะ จุดนี้ยังบ่ทันได้ปรับดินเทื่อ แต่ว่าเพิ่นเกตเกตขอบทางไว้แล้วเนาะ เออฮอดบ้านม่วงไข่แล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเป็นโซนนอกเนาะ โซนที่เพิ่นมานอนไร่นอนนา แล้วก็มาปลูกเรือนปลูกซานอยู่เลยเนาะ บ้านใหญ่มันเข้าไปทางในอีกน้อยนึง บ่ฮอดหนึ่งกิโลเมตรเนาะ แต่ว่าโซนนี้ก็เริ่มมีเรือนมีซานหลายแล้ว ข้ามทางไปเบื้องนั้นก็เป็นบ้านใหญ่แล้วพี่น้องเนาะบ้านหนองเอ่อบ้านม่วงไข่ ไปเข้าบ้านม่วงไข่เนาะ เป็นทางเข้าไปบ้านใหญ่ ส่วนว่าทางนี้มัน ไปทางบ้านหนองสะพังไปบ้านตาลนาว่างเนาะ ทางนี้มันกลับออกไปทางบ้านดอนเขียวกลางเนาะ ลงไปสู่บ้านดานปากเซหรือว่า กลับขึ้นทางบึงสานท่า ขึ้นทางเมืองหนองบก เพิ่นปูยางมาฮอดบ้านม่วงไข่ ต่อจากบ้านม่วงไข่ไปก็เป็นทางดินแดง อันนี้ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศเนาะบ่าวสอนพาพี่น้องเลาะเที่ยวชนบทลาว จากบ้านบึงสานท่า ลัดสู่บ้านบึงสานเทิงมาฮอดบ้านม่วงไข่ มาฮอดนี้ ขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน โอกาสหน้าพบกันใหม่ ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้อง หมดทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปของบ่าวสอนเนาะ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งโชคหมานเงินคำร่ำรวย สบายดี